กลับมาที่ ประเด็นเดิมที่ครูตู่จั่วหัวเอาไว้ก็คือว่า โรงเรียนนานาชาติหลักสูตรอังกฤษ กับโรงเรียน ในประเทศอังกฤษ แตกต่างกัน โดยสิ้นเชิง นะครับ แตกต่างกันอย่างไร ในส่วนแรกครูตู่ได้คุยให้เห็นไปแล้วว่าอิคิไก ชีวิตที่มีคุณค่าเป็นยังไง ส่วนที่2คือ Aim of Education เป้าหมายที่แท้จริง ของการจัดการศึกษาที่ดีที่ถูกต้องให้กับเด็กคืออะไร ในตอนที่3ครูตู่พูดถึงการออกแบบหลักสูตรการเรียนการสอนก็คือ British Curriculum ในประเทศอังกฤษนะครับ ตอนนี้เราจะมาคุยกันว่าการได้เป็นครู ในประเทศอังกฤษ มันยากมันง่ายแค่ไหนอย่างไร แล้วมันแตกต่างโดยสิ้นเชิง จากคุณครูในโรงเรียนนานาชาติ ที่สอนเป็นหลักสูตรอังกฤษอย่างไรนะครับ การได้เป็นครูในประเทศอังกฤษนะครับ เริ่มต้นจากคุณจบปริญญาตรีก็ได้ จบปริญญาโทก็ได้ หรือจบปริญญาเอกก็ได้ ในสาขาเฉพาะทางที่ตัวคุณน่ะ born to be จบ pure physics จบ pure chemistry จบ pure biology จบ economics จบ business จบ finance นะครับ step ที่ 1 คุณจะต้องทำ work experience ก่อน เงื่อนไขของ work experience ที่กำหนดไว้โดยคร่าวๆก็คืออย่างน้อย 3 school 5 ปี นั่นหมายความว่าใน 5 ปีเนี่ยคุณจะต้องมีประสบการณ์ work experience คือเข้าไปเป็นครูในโรงเรียนเนี่ยอย่างน้อย 3 โรงเรียน นะครับ ฝรั่งเก่งๆ ฝรั่ง Tier 1 อย่างเช่น ฝรั่งที่จบจาก Oxford Cambridge ฝรั่งที่จบจาก Imperial ก็คือ เขามีโอกาสง่ายมากๆครับ ที่จะได้ฝึกสอนหรือทำงาน ในโรงเรียน top ในประเทศของตัวเอง ฝรั่งที่ด้อยลงมา เรียนเก่งน้อยกว่า มีความรู้น้อยกว่า ประสบความสำเร็จด้วยตัวเองได้น้อยกว่า ก็เริ่มออกไปฝึกงานต่างประเทศ ซึ่งพูดมาถึงตรงนี้คุณพ่อคุณแม่คงเข้าใจว่า สำหรับโรงเรียนนานาชาติใน หลาย ๆ ประเทศละแวกบ้านเราเนี่ยฝรั่งที่มาสอนที่นี่เป็นใคร นะครับ กลับมาที่ประเด็นเดิม เมื่อคุณมี work experience ครบ 3 โรงเรียนในเวลา 5 ปี ขั้นตอนต่อไปเนี่ย ถ้าคุณอยากเป็นครูในประเทศอังกฤษนะครับ คุณจะต้องไปสอบ English Literacy หรือ Language นะฮะ เพื่อวัดเรื่องของ Communication Skill ความสามารถในการสื่อสาร จากนั้นก็ไปสอบ Logical Mathematics นี่คือดูเรื่องของ Logical Skill คุณสอบ Mathematics คุณสอบ English เพื่อยืนยันว่าคุณมี skill ที่จะสื่อสาร คุณมี skill ในเรื่องของตรรกะหรือ Logic ผ่านหมดแล้วนะครับ คุณไปตรวจสอบประวัติอาชญากรรม ดู criminal record clearance ก่อน คุณเป็นคนที่ไม่เคยมีประวัติอาชญากรรมเสียหาย จากนั้นก็เข้าไปสมัครเรียนปริญญาโท สาขา Teacher Training ของมหาลัยดีๆ ในประเทศอังกฤษก่อนนะครับ การสมัครเข้าเรียนปริญญาโทปริญญาเอกในประเทศอังกฤษสามารถสมัครตรงได้เลยกับ faculty กับ professor ยกเว้นสาขา teacher สาขาครู คุณจะต้องสมัครผ่าน UCAS องค์กรกลางของรัฐบาลอังกฤษเท่านั้น นั่นหมายความว่าสาขา Teacher เป็นสาขาควบคุม การเข้าเรียนครูในมหาลัย top ๆของประเทศอังกฤษ คุณจะต้องทำสัมภาษณ์แบบ MMI Multi Mini Interview นะครับ MMI จะแบ่งห้องสอบสัมภาษณ์ออกเป็น 7-8 ห้อง แต่ละห้องเนี่ยจะใช้นักจิตวิทยาที่มีความรู้เฉพาะทางในเรื่องของ skill แต่ละ skill เข้ามาเป็นผู้สอบสัมภาษณ์ผู้สมัครเข้าไปเรียน Teacher Training สัมภาษณ์ห้องที่ 1 5-7 นาที ตรวจสอบ skill ที่ 1 เสร็จ move ไปห้องที่ 2 สัมภาษณ์ห้องที่ 2 เสร็จ move ไปห้องที่ 3 พอวนครบ 8 ห้อง ผ่านครบทุกห้องสอบสัมภาษณ์ นั่นคือมี skill ที่จะ success สมบูรณ์ครบถ้วน คุณจึงมีสิทธิ์เข้ามาเรียนปริญญาโทสาขา Teacher Training ในมหาลัยดีๆ ที่ประเทศอังกฤษ Teacher Training เขาสอนอะไร How to teach student to think คุณจะสอนให้เด็กคิดยังไง เพราะฉะนั้นเป้าหมายของการทำ Teacher Training นะครับ ก็คือ train ให้คนที่เข้ามาเป็นครู สามารถที่จะใช้ knowledge เป็นเครื่องมือในการ training skill ทั้งหมดให้กับเด็ก เพื่อที่จะประสบความสำเร็จให้ได้ด้วยตัวเอง จบปริญญาโท Teacher Training แล้ว ก็ไปสอบ Standard Test 1 กับ 2 ผ่าน 2 Standard Test ก็จะได้เป็น New Qualified Teacher เข้าไปเป็นครูในโรงเรียน สอนให้ดีที่สุด ทำงานให้ดีที่สุด ทำหน้าที่ดีที่สุด 3-5 ปี จะได้ up ขึ้นมาเป็น Qualified Teacher อาชีพครูในประเทศอังกฤษ เป็นอาชีพที่ยิ่งใหญ่ เป็นอาชีพที่มีเกียรติ เป็นอาชีพที่มั่นคง เป็นอาชีพที่คนเก่ง คนฉลาด คนเยี่ยม คนเลิศ คนที่ประสบความสำเร็จสูงสุดด้วยตัวเองก่อนเท่านั้น จึงจะมีสิทธิ์เข้ามาเป็นครูนะครับ กลับมาที่จั่วหัวไว้ว่า International School กับโรงเรียนในประเทศอังกฤษ International School ก็คือส่วนใหญ่เป็นครูที่มาจากนานาชาติ อเมริกา แคนาดา ออสเตรเลีย นิวซีแลนด์ บางทีจากฟิลิปปินส์ จากเนปาล หรือภูฏาน แต่คุณครูในประเทศอังกฤษ ทั้งหมดเป็นครูของประเทศอังกฤษ 2. โรงเรียนนานาชาติคุณครูส่วนใหญ่จะเป็น untrained คือไม่เคยผ่านการ train teacher training มาก่อน แต่ในประเทศอังกฤษ คุณครูเกือบทั้งหมดในโรงเรียนกลุ่ม top ranked จะเป็น qualified teacher การได้เป็น qualified teacher ต้องใช้เวลาถึง 11 ปีนะครับ กว่าจะได้ขึ้นมาเป็น qualified teacher คราวนี้คุณพ่อคุณแม่เด็กๆ ลองเปรียบเทียบอย่างนี้ครับว่า ถ้าเราเรียนโรงเรียน international school ไม่ว่าประเทศไหนก็ตามในไทย ในสิงคโปร์ ในออสเตรเลีย ในนิวซีแลนด์ ในอเมริกา หรือแม้แต่ในอังกฤษเอง ถ้าขึ้นด้วยคำว่า international school คุณครูทั้งหมดจะไม่ใช่ qualify คุณครูทั้งหมดไม่ได้จบมาจากประเทศอังกฤษ เด็กทั้งโรงเรียนไม่ได้มีเป้าหมายที่พุ่งตรงไปสู่ Top University ของอังกฤษ แต่เขาพุ่งตรงไปทั่วโลก เด็กบางคนต้องการไปอเมริกา เด็กบางคนต้องการไปแคนาดา เด็กบางคนต้องการไปออสเตรเลีย เด็กบางคนต้องการไปนิวซีแลนด์ หรือเด็กบางคนต้องการเรียนแค่ international school ในประเทศของตัวเองนะครับ แต่ top school ในประเทศอังกฤษเด็กเกือบทั้งหมดเลย พุ่งตรงไปที่ Oxford Cambridge คุณครูทั้งหมดเป็น qualified teacher ที่มีความรู้ความสามารถที่จะ train เด็กของตัวเอง เพื่อพุ่งตรงเข้าสู่ Top University ในประเทศของตัวเอง Atmosphere มันต่างกัน Atmosphere ฝั่งหนึ่งคือกว้างมาก คุณครูก็กว้าง เป้าหมายของเด็กก็กว้าง University ที่ต้องการจะไปก็กว้าง Destination ก็กว้าง เพราะฉะนั้นการ training ที่เป็น specific จะไม่เกิดขึ้น แต่ตรงกันข้ามเด็กในประเทศอังกฤษเขาไม่ได้กว้างขนาดนั้น ทุกคนพุ่งเป้าเดียวคือ Oxford Cambridge เด็กทุกคนพุ่งเป้า Oxford Cambridge คุณครูทุกคนพุ่งเป้า Oxford Cambridge การ provide ทุกสิ่งทุกอย่างในโรงเรียน เป็นการ provide เพื่อเตรียมเด็กเข้า Top University ในประเทศของตัวเองนะครับ คราวนี้ครูตู่มาเปรียบเทียบว่า สมมุติวันนี้ลูกเราชัดเจนแล้ว อเมริกาไม่ไป แคนาดาไม่ไป ออสเตรเลียไม่ไป นิวซีแลนด์ไม่ไป อินเตอร์บ้านเราก็ไม่ไป สมมุติลูกเราชัดเจนว่าลูกเราอยากเข้า Top University ของอังกฤษคือ Oxford กับ Cambridge ลูกเราต้องใช้อะไรบ้างในการสมัครเข้ามหาลัย อันแรกนะครับคือ prediction grade ของ Year 13 การสมัครเข้ามหาลัยของประเทศอังกฤษถ้าเป็น Oxford Cambridge วันสมัครวันแรกคือวันที่ 6 September ของทุกปีนะครับ วันสุดท้ายคือ 15 October นั่นก็คือโรงเรียนเปิดแค่สัปดาห์เดียว เด็กก็สมัครเลยนะครับ สมัครล่วงหน้า 1 ปี การสมัครล่วงหน้า 1 ปีเนี่ยเกรดของ Year 13 จะยังไม่ออก เพราะฉะนั้นเกรดที่จะใช้ยื่นในการเข้า Oxford Cambridge จะเป็นเพียงแค่ prediction grade หรือ predicted grade ของคุณครูนะครับ ครูตู่ถามว่า Predicted grade ที่ได้จากครู qualify ในประเทศอังกฤษ เทียบกับ predicted grade ของครูนานาชาติ อันไหนมีเครดิตมากกว่ากัน อันที่ 2 คือคะแนน end of year 12 นะครับ คะแนน end of year 12 ของคุณครู qualify ในประเทศอังกฤษ เทียบกับคะแนน end of year 12 ของคุณครูจากนานาชาติ พวกเราคิดว่าสำหรับ Oxford Cambridge อันไหนมีเครดิตมากกว่ากัน อันที่ 3 คือผลสอบ IGCSE ปกติในกลุ่ม top 100 ของประเทศอังกฤษนะครับ ผลสอบ IGCSE สูงสุดเนี่ย ส่วนใหญ่จะอยู่ในโรงเรียนของรัฐบาลอังกฤษ คือโรงเรียนของ government เพราะตรงนั้นคือที่อยู่ของครู qualify เกือบทั้งหมดนะครับอ่ะอันนี้คือส่วนที่ 1 จะใช้ในการยืนยันความรู้ความสามารถของเด็กก็คือเรื่องของผลสอบคือการสอบ A level นะฮะ AS A2 แล้วก็ IGCSE คราวนี้มาดูในเรื่องของตัวหลักฐาน evidence อื่น ๆ ที่จะใช้ในการยืนยันตัวตน ว่าคุณ born to be อันนี้จริง ๆ แล้วคุณได้สมัครเข้ามาเรียนในสาขาที่คุณ born to be จริง ๆ สิ่งแรกเลยคือ personal statement ครู qualify ทุกคนจะต้องถูก training วิธีการ support เด็กในการเตรียม personal statement เพื่อเข้าเรียนในมหาลัย top ของประเทศตัวเอง อันที่ 2 คือ reference reference จากครู qualify เทียบกับ reference จากครูที่เป็น international เราคิดว่า Oxford Cambridge ให้เครดิตใครมากกว่ากันนะครับ ตัวต่อไปคือ extra test โรงเรียนกลุ่ม top ในประเทศอังกฤษจัด extra test ให้เด็กเรียนเพิ่มเป็นอีกหนึ่งวิชา เพิ่มจาก A level หลัก 3-4 วิชานะครับ อย่างเด็กต้องการเรียนหมอสอบ UKCAT หรือ BMAT เด็กต้องการเรียน Law ต้องสอบ LNAT เขาจัดให้เด็กเรียนเพิ่มมีคุณครูสอน สุดท้ายคือ Interview สำหรับ Oxford Cambridge การตัดสินชะตาชีวิตเด็กจบที่ Interview โรงเรียน top ในประเทศอังกฤษมีครู Qualify ทำ Training Interview ล่วงหน้าให้เด็กอย่างน้อย 1 ปี สิ่งเหล่านี้ครับ ไม่มีในความเป็น international เหตุผลเพราะว่า international เขาโฟกัสทุกประเทศทั่วโลก เพราะฉะนั้นโจทย์ที่ครูตู่พยายาม summary ตรงนี้ก็คือถ้าเรามีเป้าหมายที่จะเข้ามหาลัย top อันดับหนึ่งของประเทศอังกฤษ Oxford Cambridge การไปอยู่ในโรงเรียนที่เป็น local ของประเทศอังกฤษ และเป็น top rank ของประเทศอังกฤษ นั่นคือโอกาสสูงสุดที่คุณจะได้เข้ามหาลัย top ของประเทศอังกฤษครับ คำถามที่ต่อไปคืออยากให้ลูกได้เข้า Top University ของประเทศอังกฤษ ควรทำอะไร แค่ไหนอย่างไรนะครับ คุณตู่แนะนำให้คุณพ่อคุณแม่ แล้วก็ลูกเข้ามานั่งคุยกับทีมงาน เข้ามาลงรายละเอียดทั้งหมดว่า Year 8 ลูกเราต้องทำอะไร Year 9 ลูกเราต้องทำอะไร Year 10 ต้องทำอะไร Year 11 ต้องทำอะไร ช่วงการสอบชิง scholar เพื่อเข้า Year 12 ของ Top School เขาสอบกันเดือนไหน เด็กควรเตรียมตัวอย่างไรนะครับ บทสรุปของทั้งหมดก็คือ ถ้าลูกอยากไป Year 9 Year 5 เริ่มเตรียมเด็กได้แล้วครับ Year 6 เริ่มสมัครตัว top อันดับ 1 นะครับ ถ้าลูกอยากไป Year 12 Year 9 คุณพ่อคุณแม่ทีมงานและเด็กๆ เริ่มทำงานหนักแล้วครับ ถ้าลูกคิดว่าจะจบ International School ที่เมืองไทยก่อน แล้วสมัครไปเข้า Top University ที่อังกฤษ Year 9 10 11 12 จนถึง Year 13 คุณพ่อคุณแม่และทีมงาน เราทำงานหนักด้วยกันเพื่อจะ support เด็กในทุกๆด้าน ให้มีคุณภาพทางด้านความรู้ความสามารถมีทักษะที่เหมาะสม และที่สำคัญที่สุดเลยคือเด็กจะต้องหาตัวเองได้เจอว่าแท้ที่จริงแล้วเขา born to be อะไร เพราะนั่นคือ criteria สูงสุดในการ recruit คนเข้าไปเรียนในมหาลัย top อันดับหนึ่ง Oxford Cambridge ของประเทศอังกฤษนะครับ ก็เข้ามาคุยกัน เข้ามาคุยกัน และเข้ามาคุยกัน ทีมงานทุกคนพร้อมที่จะให้ความรู้คุณพ่อคุณแม่ทุกระดับ เพื่อให้ลูกคุณพ่อคุณแม่ได้เรียนในมหาลัยที่ดีที่สุด ในค่าใช้จ่ายที่ต่ำที่สุด แล้วเจอกันครับ สวัสดีครับ